7:27 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับอ่ะมีกิจกรรมจะแจ้งประชาสัมพันธ์หน่อย
บริษัทกิจการร่วมค้า PMG ไทยพัฒนาจำกัดร่วมกับพันธมิตรจัดงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo 2024 ค่ะ
งานใหญ่มาก
ยกทัพสินค้าบริการนวัตกรรมสุขภาพ Wellness Spa และท่องเที่ยวครบวงจรกว่า 170 แบรนด์มาจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษกลางปี
ไฮไลท์เด่นในงานเช่น
ได้แก่บูธกรมการค้าต่างประเทศ คัดสรรสินค้าจาก SME เกษตรสุขภาพระดับรางวัล บูธกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีกิจกรรมร่วมสนุกแจกของรางวัลมากมายค่ะ
อาทิเช่น
นาฬิกาสมาร์ทวอช100 รางวัล
voucher ต้องมีไหม
voucher ส่วนลดรวมมูลค่า 120,000 บาทค่ะ
มี influ มาสอนไหม influ อ่ะ
มีอินฟลูเอนเซอร์อย่างฝนฝนสอนน้องดูแลตัวเอง คุณสีดา TVL พี่เมษามาร่วมสร้างสีสันค่ะ
นอกจากนี้
ททท.ยังได้นำกลุ่มผู้ประกอบการสปา wellness โรงแรมและท่องเที่ยวมาจัดแคมเปญลดพิเศษ
รวมทั้ง
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ยังได้นำผู้ประกอบการสปาระดับพรีเมียมและโรงพยาบาลชั้นนำมาออกบูธด้วยค่ะ
แจ้งท่านผู้ชมนะว่าในงานเขาจะมีความการโชว์ความล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีสุขภาพ
อาทิเทคโนโลยีถอดรหัส DNA เพื่อไขปัญหาสุขภาพจาก Bioactive มาจัดแสดงค่ะ
น่าสนใจมาก
รวมทั้งเครือสหพัฒน์ยังขนสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายมาจัดแคมเปญลดราคา
อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
<laughs>
และที่สำคัญมีเสวนาอัปเดตเทรนด์สุขภาพ สามารถเข้าไปเช็คหัวข้อเสวนาได้ที่ Facebook Thailand Wellness and Healthcare Expo นะคะ
อ้าวงานเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่จะถึงนี้16 สิงหา
ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ที่ Hall 99 ไบเทคบางนา สอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
งานนี้สำคัญจริงๆนี่ถ้าผมไม่บอกท่านผู้ชมจะต่อว่างานใหญ่มากและที่สำคัญผู้ชมเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ มอบ gift voucher มูลค่า 2,000 บาทจำนวน 10 รางวัลไปใช้ได้ที่บูธกรมการค้าต่างประเทศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และ 120 Wellness Villa ค่ะ
10 ท่าน gift voucher มูลค่า 2,000 บาท 10 ท่านให้วงเล็บว่าสุขภาพ วงเล็บว่าสุขภาพเป็นเงื่อนไขข้อความเอาให้โดนใจ
ค่ะ
เรื่องอะไรก็ได้ท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยเดี๋ยวจะเลือกขึ้นมา10 ท่านรับมูลค่า 2,000 เป็น voucher นะ
ค่ะ
แล้วก็ว่ากันต่อไป กรณีร้อยตำรวจเอกหญิงอนัญญา